กับพรรคประชาชาติเป็นพรรคที่เกิดขึ้นจากอุดมการณ์ของประชาชนที่รักในความเป็นประชาธิปไตยนะฮะแล้วก็มารวมตัวกันรักในความยุติธรรม เคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และที่สำคัญก็คือเคารพในความแตกต่างหลากหลาย ดังนั้นพรรคประชาชาติเราจึงมีนโยบายที่สำคัญก็คือ เรา จะต้องทำบ้านเมืองให้เป็นประชาธิปไตย การทำบ้านเมืองให้เป็นประชาธิปไตยเราหนีไม่พ้น ถ้ารัฐธรรมนูญไม่เป็นประชาธิปไตย ก็คงจะต้องมีการแก้ไข โดยสิ่งที่เราจะแก้ไขก็คือเราคงจะผลักดัน ให้มีการ จัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ เหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าในพื้นที่ที่เป็น ของพรรคประชาชาตินั้น ประชาชน ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ เป็นอันดับต้นๆนะฮะ แล้วก็พรรคประชาชาติเมื่อเราเห็นปัญหานโยบายสำคัญเนี่ยนอกไปจากเป็นนโยบายเรื่องการบริหารการปกครองสิ่งที่สำคัญที่สุดของพรรคประชาชาติเราเห็นอย่างนี้ เรา คำว่าชาติ หมายถึงประชาชน บนฐานของวัฒนธรรมคือที่มีความแตกต่างเป็นฐานวัฒนธรรม แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือเราก็มีสโลแกนในการ ออยากจะเรียนวันนี้ก็คือ ประชาชาติต้องสร้างคน เพื่อให้คนไปสร้างชาติ การที่ประชาชาติสร้างคนเพราะว่า วันนี้เราเห็นความผิดพลาด ของการ บริหารประเทศเนี่ยบางทีเราไปสร้างเมืองก่อน เราลืม ความเป็นคนเราจึงเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำ เป็นอันดับต้นๆมีความยากจน และก็มีความแตกต่างเขาเรียกว่ารวยอาจจะรวยเป็นจุด และจนกระจายนะครับดังนั้นเราก็จึงหันมาว่าการสร้างคน การสร้างคนที่สำคัญที่สุดเราหนีไม่พ้นว่าจะต้องไปที่เริ่มที่ มนุษย์ทุกคน มีความสำคัญมีคุณค่า และมีศักดิ์ศรีมนุษย์ต้องได้รับการพัฒนาสิ่งแรกเราจะไปเริ่มที่การศึกษา วันนี้การวัดความเจริญของประเทศเราไม่ได้วัดที่ความใหญ่ของประเทศ เราไม่ใช่วัดประเทศมีทรัพยากรมาก เขาวัดที่คุณภาพของคน ผมยกตัวอย่างอย่างประเทศสิงคโปร์แล้วกันเท่ากับจังหวัดนนท์เนี่ย ทำไมเขาจึงเวลาไปเยี่ยมเพื่อนที่สิงคโปร์ก็บอกว่าเนี่ยคนทั่วไปบอกมาสวรรค์ ดังนั้นเราเราจึงจำเป็นต้องไปที่คน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเริ่มที่คนเนี่ย เราต้องเริ่มที่ครอบครัว เริ่มที่การศึกษา ซึ่งในเรื่องของการศึกษานั้น พรรคประชาชาติเราเห็นว่าควรที่จะ ส่งเสริมให้คนเรียนฟรี มีคุณภาพ ถึงอุดมศึกษา ต่อไปนี้ต้องต้องถึงขั้นนั้นเพราะว่าถ้าคุณภาพของคนได้เรียนฟรีแต่ว่าในการศึกษาภาคบังคับซึ่งวันนี้เราไปในพรบการศึกษาภาคบังคับไปอยู่แค่มสามเพราะภาคบังคับเนี่ยมันเหมือนถึงบังคับพ่อแม่ต้องดูแลด้วยเราควรจะขยายภาคบังคับ เป็นมหกนะฮะ เพราะในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ อาจจะเรื่องการศึกษาอาจจะด้อย และที่สำคัญก็คือ การศึกษา ไม่ควรที่ จะเป็นหนี้สิน การศึกษา ไม่คนไม่มีเงินก็ต้องได้รับการศึกษา วันนี้เราไปตกกับดัก ประเทศไทยกลับเป็นประเทศที่มีคนอายุน้อยที่สุด เป็นหนี้มากที่สุดอาจจะมากที่สุดในโลกก็ได้เพราะว่า พอเริ่มการศึกษา ก็ต้องเข้าไปกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษา พอการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาขณะนี้มีประมาณแปดล้านคน และอาจจะใช้ไปแล้วเหลือประมาณเจ็ดล้านคนในเจ็ดล้านคนวันนี้กลับเป็นหนี้กองทุนกู้ยืมในการศึกษาผมเองก็เป็นผู้ผลักดัน ให้แก้พรบการศึกษาก็เหมือนว่าที่กู้ไปแล้วให้ใช้คืนเงินต้น เบี้ยปรับและดอกเบี้ยในสมัยเสนอเข้าไปสภานั้นไม่ให้มีแต่พอไปถึงวุฒิสภา ก็ให้มีก็แต่ยังน้อยหน่อยเพราะเมื่อก่อนมันรวมทั้งหมด ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหลือ หนึ่งจุดห้า แล้วผมก็ไปทำนวัตกรรมของกฎหมายคือเงินที่ส่งไปแล้วให้ไปหักเป็นเงินต้นก่อน แล้วค่อยไปดอกเบี้ยเบี้ยปรับซึ่งก็ถ้าปรับโครงสร้างหนี้ได้สำเร็จเนี่ยจะลดไปเกือบแสนล้าน นะลูกหนี้บางคนลูกหนี้กยศบางคนไม่ใช่ลูกหนี้เป็นเจ้าหนี้ด้วยซ้ำ แต่พอมาถึงวันนี้ ถึงทำอย่างนั้นเนื่องจากว่ากยศเดินทางมาคนที่กู้แรกๆเนี่ยอายุจะหกสิบแล้ว แล้วก็ยังเป็นหนี้ถึงใช้เงินต้นคืน ก็ ก็ลำบากดังนั้นในครั้งนี้พรรคจึงมีนโยบาย จะล้างหนี้กยศ คำว่าล้างหนี้เนี่ยไม่ใช่ผิดวินัยการเงินการคลังนะมันมีในพรบกยศอยู่แล้วเพราะวันนี้ให้มาปรับโครงสร้างหนี้เอาผู้ค้ำออก ก็ยังพบมาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือไม่มาเพราะว่าเขาไม่มีศักยภาพที่จะส่งคืนอันนี้เป็นยกตัวอย่าง ของเรื่อง การสร้างคนนะแล้วก็นโยบายของพรรคที่สำคัญเราก็หนีไม่พ้นนะเรื่องนโยบายเกี่ยวกับปัญหา ทางด้านหนี้สิน นะ ในผมคิดว่าหนี้สินของประชาชนมันยังไปแก้ในวงวัฏจักรเดิม ก็คือแก้โดย เอาหนี้ใหม่ มาใช้หนี้เก่า เรายังไม่มีนวัตกรรมใหม่ ซึ่งในขณะนี้ในในยุคที่ผมถ้าพรรคประชาชาติเข้าไปในฐานะผมเป็นประธานกรรมาธิการฟื้นฟูลูกหนี้เนี่ยนะ จะขอผลักดันภายในสักหกเดือนหรือร้อยวันเนี่ยจะให้กฎหมายนี้ผ่านต่อไปนี้คนที่เป็นหนี้ก็จะขยายจากธุรกิจขนาดใหญ่ขนาดกลางและหนี้บุคคลประมาณยี่สิบล้านคนเนี่ยเขาจะได้ฟื้นฟูตัวเองได้นะนโยบายเนื่องจากนโยบายนี้ที่สำคัญที่สุดคือการทำลายคนคือเรื่องยาเสพติดนะ ในครั้งนี้เราจะต้องทำให้สังคมปลอดยาเสพติดและที่สำคัญอย่างยิ่งเราจะทำสงคราม กับนักค้ายาเสพติดและผู้มีอิทธิพลส่วนการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพนั้นเราจะต้องมีทำยังไงจะไปที่ครอบครัวถ้าครอบครัวใดในพื้นที่ใดถ้าครอบครัวใดไม่ติดยาเสพติด ต้องมีงบประมาณสนับสนุนคนทำดีก่อนแล้ววันนั้นเราสู้ยาเสพติดไม่ได้ นะเรื่องปัญหายาเสพติดแล้วเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือในระยะเวลาเร็วๆนี้ คือเรื่องปัญหา ทางที่ดินทำกิน ประเทศไทยเราถูก รัฐประกาศทับที่ประชาชนมากเราจะนิรโทษกรรมให้กับบุคคลที่รัฐไปประกาศทับที่ของประชาชนซึ่งมีจำนวนมากมีราวสามสิบสี่ล้านไร่ที่ไม่เป็นป่าและประชาชนไปอยู่ซึ่งตรงนี้ก็ถือเป็นครั้งหนึ่งที่ต้องติดกระดุมเม็ดแรกให้ได้ แล้วก็เรื่องสำคัญที่สุดของพรรคประชาชาติเราเกิดมา เพราะว่าเราเห็นว่าปัญหาภาคใต้เป็นปัญหาของคนทั้งประเทศ ดังนั้นเราจะนำสันติภาพ สันติสุขและคุณภาพชีวิตที่ดี กลับมาสู่ภาคใต้และในครั้งนี้เราหวังว่าในยุคที่เราอยู่เนี่ยเราจะแก้ปัญหาภาคใต้ ให้ อยู่ใน ทางสันติภาพซึ่งสิ่งหนึ่งนั้นต้องไปแก้ที่โครงสร้างเราเกิดพบสปตมาปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม เกิดมาเพื่อจะทำให้เศรษฐกิจพัฒนาภาคใต้ยิ่งพัฒนาไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นจังหวัดที่ยากจนที่สุดรายได้น้อยที่สุดนะวันนี้เราต้องปรับโครงสร้างของสบตให้เป็นพรบที่ ส่งเสริมสันติภาพสันติสุขคือจะมีคณะพูดคุยก็ต้องมาคุยประเทศไทย และที่สำคัญคือต้องสร้าง เศรษฐกิจที่ผมใช้นโยบายว่าศูนย์ สิบร้อย ศูนย์นี่ก็คือ งบประมาณที่ไปใต้ต้องถึงมือประชาชนการโกงต้องเป็นศูนย์นะ ความเสมอภาคการศึกษาต้องไม่ไม่เสมอภาคต้องเป็นศูนย์เรื่องเศรษฐกิจ หรือ จี พี พี เนี่ยจะต้องโต สิบเปอร์เซ็นต์ นะขณะที่ประเทศทั้ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราทำได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการโตนั้นก็คงต้องเป็นเขตพัฒนาพิเศษหรือเขต พิเศษที่เราต้องให้ปลอด ทางภาษี ทั้งหมดทุกตัวนะแต่ภาษีแวตนี้อาจจะเอาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก สองเปอร์เซ็นต์ ให้ท้องถิ่นไปที่ยังเก็บส่วนภาษีสรรพสามิตเนี่ยควรเป็นศูนย์เพราะสมัยก่อนเราทำสมัยพลเอกประยุทธ์ไปหยุดไปเพราะ ไม่งั้นมาเลเซียความแตกต่างกันเรายกตัวอย่างเราก็ต้องส่งเสริมเมื่อเมื่ออาจจะต้องสามจังหวัดกับสี่อำเภอนะสักยี่สิบปีมันจะทำให้คนภาคใต้ได้ลุกขึ้นมาเพราะเราพยายามเอาคนนอกพื้นที่แล้วมันลำบากต้องคนใต้ขึ้นพัฒนาคนสามจังหวัดและที่สำคัญต้องส่งเสริมเศรษฐกิจที่ศักยภาพคือเศรษฐกิจฮาลาลนะส่วนที่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะหลักนิติธรรมนิติรัฐต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ